หลวงพ่อครับ ผมอยากรู้ว่า ห้าสอคืออะไรครับ
ห้าสอในที่นี้ก็คือการจัดการการบริหาร งานทุกอย่างให้เกิดความสะอาดให้เกิดความเรียบร้อย ในสถานที่ของวัดเราหรือว่าสถานที่อื่นๆหลวงพ่อจะบอกเธอว่าห้าสอมีอะไรบ้าง สอที่หนึ่งคือการสะสางคือการสะสางก็คือเอาสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ที่ไม่จำเป็นเอาออกไป ให้เหลือแต่สิ่งที่จำเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ในส่วนของห้องสมุดของเรา หนังสือห้องสมุดที่จำเป็นเราเก็บไว้ หนังสือที่ชำรุดหรือว่าไม่ไม่ดีเราก็เอาออกจากชั้นหนังสือเพื่อไปเก็บไว้หรือว่าเอาไปใช้ในสถานที่ต่างๆที่เหมาะสม เรียกว่าการสะสางทำให้สิ่งของที่ไม่จำเป็นเหลือแต่สิ่งที่จำเป็นและมีประโยชน์และใช้ได้จริง สอที่สองก็คือสะดวก อะไรก็ตามที่เราทำเมื่อสะสางเสร็จแล้วก็จะสะดวกง่าย ต่อการใช้ ง่ายต่อการที่จะหยิบหาเอาไปใช้ในสิ่งต่างๆในของที่เราจัดระบบไว้ ที่สามก็คือสะอาด เมื่อทุกอย่างที่ว่ามา สะสางงานสะสางหนังสือสะสางโต๊ะเรียนที่เราเรียน จนทำเข้าสู่กระบวนการที่สองคือสะดวกในการหยิบฉวยแล้วสุดท้ายคือสะอาดตา สะอาด ดูทางไหนก็งดงามเพราะว่าเราจัดระเบียบทั้งหมด สอที่สี่ก็คือการสร้างมาตรฐาน ถ้าเราทำทุกวันจะเกิดมาตรฐานหรือว่าเกิดกฎระเบียบเกิดระเบียบที่เราใช้กันในวัดหน้าที่เณรรูปนี้กวาดลานวัดลานเจดีย์เณรรูปนี้ทำความสะอาดโรงครัว เณรรูปนี้จัดห้องหนังสือเณรห้องนี้จัดห้องเรียน สามตัวเข้าสู่ตัวที่สี่คือการสร้างมาตรฐานจะเกิดมาตรฐานภายในวัดของเรา สอสุดท้ายคือการสร้างนิสัย สุดท้ายก็จะติดตัวเราไปตลอดเราไปเห็นสิ่งไหนที่สกปรกสิ่งไหนไม่เป็นระเบียบเราก็จะเกิดขึ้นมาในใจของเราการสร้างนิสัยคือการเกิดจากในจิตใจ และที่เกิดจากในจิตใจเพราะมันเกิดจากสี่สอที่มันช่วยขับเคลื่อนคือสะสาง สะดวกสะอาดและก็การสร้างมาตรฐาน ต่อไปเณรก็ไปทำหน้าที่ของเณรเอาห้าสอไปใช้
ผมจะนำไปปฏิบัติในวัดของเราครับ